เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็กลับมากับเกม Vainglory พาร์ทที่เออสิบห้าครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่กับ koshka นะครับฮีโร่ที่ไม่ค่อยได้เล่นนานมากครับ มันโดน nerf แล้วก็ค่อนข้างอ่อน ไม่ใช่ค่อนข้างอ่อนหรอก มันเล่นยากขึ้นครับ วันนี้ผมจะมาเล่นพิเลนเหมือนเดิมครับ คือ koshka ดับเบิลยู พี ครับ เกิดมาตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอครับ มาเราจะเป็นคนแรกครับ ที่จะเล่น koshka ดับเบิลยู พี ชิปหายและเจอ โอ้โห สกาย เฮ้ย อีกฝั่งแม่งไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีซับ แต่เรา koshka ดับเบิลยู พี นะเว้ย จะไหวเหรอวะเนี่ย คือคือตอนจะเล่นนี่คิดหนักมากเล่นดีไหม มา koshka ดับเบิลยู พี คิดว่าน่าจะออก ตีเร็วไหม อันนี้ดีกว่าครับ เราจะออก เราจะออกไทยแลนด์ไม่ก็เทนชั่นโบนะครับ ลองลอง อาจจะโหด แบบเป็นแนวทางใหม่ ถ้าลุ่งนี่แบบตลกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีไปไหน <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้เล่นมาสามวันครับ เฮ้ยฟอร์เตจะตายแล้วนั่นอะ ยืนดูดเวล ฝั่งหาย เดี๋ยว เป็นแท็กติกใหม่ คือกดดันเลนครับ มันมาเหนือว่ะกูว่าเสาไม่น่ารอดด้วย ควรจะขึ้นมาช่วยไหม อ๋อสกายยังไง สกายยังไงแก คือตอนนี้อยากขึ้นไปเอามากครับ ข้างบนเนี่ย มันมันทำร้ายเพื่อนกู ซื้อบูทก่อน ยังไม่รู้เลยต้องออกไอเทมยังไงครับ เพราะไม่เคยเห็นใครเล่น เฮ้ย เออ เราจะบวกสกาย นะแคะ ไม่หายไปเลย กูว่า เอ เอฟ เค เรียบร้อยโอ้ย เฮ้ยมันใช้ได้อยู่นะ ร้อยยี่สิบกว่า damage จิงโก้มาปะ มันมันมาแผนแปลกนะฮะแม่ ป่านี่ก็อยู่ตัวเดียวเลย แล้วที่ตลกคือมันทำอะไรพี่ซอลกูไม่ได้เลยฮะ ตลก คือเทพ นี่เลยลัคกี้สไตล์ต้องเน้นตีแรงเป็นหลัก เออเออต้องขึ้นไปช่วยแล้ว น่าจะอาการหนัก กูว่าอาการหนักครับ ต้องบวกแล้วแหละ อือหือ ไอ้สุด มันน่ามันน่าขมำ บวกบวกดีโอ้ฟอร์เตส รู้สึกว่าทำไมผมเดินช้า ไม่ทันใจครับหนึ่งโก้หายเว้ย น่าลงไปช่วยสกาย มันคิดยังไงวะเนี่ยเล่นโอ้โหสามตัวไม่ถึกสักตัวเลยนิ่มสามตัว ไม่แน่เราจะแพ้ได้เพราะมีผมอยู่ในทีม มีเล่นอ่อนมากแล้ว เฮ้ยมันหยามมันหยาม มันหยาม ต้องบวกแล้วแหละ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูแน่นอน ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้โห นูบ นูบนูบชิดนูบชิด โอ้โห missile มาเป็นบ้องกันได้ครับอย่างเซ็ง ถ้าไม่มี missile นี่บวกเลย เข้าไปน่าจะตายครึ่งหลอด แรงมาก missile ต้อง steal แล้วแหละเฮ้ยพี่ พี่ซอกูงานหยาบ กูว่าแล้ว ต้องจัดแล้วแหละต้องมั่มต้องมั่ม บวกดีรออะไรอ่ะ เอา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  เฮียมึงเมาปะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย แทนที่มึงจะวิ่งหนีทางอื่น โอ้ไปหมดแล้ว ได้แล้ว ผมได้แล้ว ไทยแลนด์ ห้านาทีได้เว้ย โคตรเร็ว เป็นเกมที่เงอะงะเฟอร์ฟ้ามาก สกาย สกาย สกายอะไร สกาย ดู ซี เอส ครับ สิบแปดต่อสามแปด อย่ามา กูเก่านะเว้ย เพราะอีกฝั่งแม่งไม่มี ทีมแม่งไม่สมประกอบ ได้แล้ว ได้แล้ว มา เอาเวพอนแล้วหน่อย ตีเบามาก มึงอะไร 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 อื้อหือ ขอ double kill double kill เออ โอ้โห ดันป้อมแล้วแหละจังหวะเนี้ย ดันไหม ต้องดันแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรของเรา ดู damage นั่นสี่ สองร้อยห้า เป็นอีกหนึ่งแนวทาง เฮ้ยเฮียกูลืม กู เอ้ยเฮียงานหยาบ โอ้ยชิตยาเรียบ เรียบร้อยอ่ะ มองไม่เห็นสกาย แม่งออกมาจากพุ่มสีเขียวเหมือนกัน กูว่า saw ตาย กูว่า saw ตาย เฮ้ย มันโง่เว้ย มัน มันเห็น มิงโก้กับไอ้นี่ค้ำอยู่ มันก็ยังจะไป นี่เลยดีกว่า ผมว่ามันดันไม่ได้หรอก ตัวนี้ โดนป้อมยิงแป๊บๆก็ตายแล้ว นี่ ฟอร์เตสกูตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเคลียร์ เดี๋ยวไปเคลียร์ เฮ้ย มันเก่าเว้ย มันเก่าเว้ย ซอมึง ไม่เป็นไร มันสายดันป้อมครับ เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ ชอบ ถ้าประมาทมากๆ อืม รู้สึกว่าแม่งเดินช้ามาก ไม่ทันใจขนาดเล่น koshka หัวร้อน เดินเร็ว เฮ้ย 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 อะไรของมันน่ะ อืม อยู่ดีๆก็มาเอาโกไมล์เฉย แล้วมึงไปไหนอ่ะ ดู damage นั้นสิ เธอดู damage นั้นสิ โอ้โห มันแซบอีหลีเด้อ koshka ดับเบิลยู พี สกายนี่แบบ เฮ้ย มันมา มันมา เอ้า นี่หมามึงอะไรอ่ะ หมา what the fuck หมามึงอะไรอ่ะ มึงดูดิคือมันเป็นโลมแทนที่มันจะอยู่กันเพื่อนครับ ไอ้ที่ไม่ตุ๊ดสัตว์อ่ะ ไม่เป็นไร แม่งหมาหมาตุ๊ด นี่แหละ เซตนี้ก็เพียงพอ เท่าที่ดูนะ กูว่านะกูออกนี่เหอะ อันเดียวน่าจะอยู่เลย Atlas Faldon หมาไม่ ถ้าเมื่อกี้มันแทงให้นะกูก็กูก็โง่แหละสู้ลิงโก้ได้ตอนแรกคิดว่าสู้ไม่ได้ ถ้าหมามันแทงให้กูนะ สามตัว อ้าวชิบหาย อืม กูว่าเรียบร้อยไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้วสัตว์หมาแม่งตุ๊ดแม่งชอบหนี คือจังหวะเมื่อกี้ถ้าหมา หมาแม่งตุ๊ดอะ คือผมรอบวกเลย แล้วหมามึงอะไรของมึงอะ หมาเหมือนมึงเหวออะหมา เนี่ยมันไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่บวกวะมึงรอคุยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ เนี่ยแล้วปล่อยหมาครับ เพื่อ โอ้โห นี่โอ้โห damage damage สถานวงการ เออเหี้ยเดินช้าชิบหาย ขอดอกหนึ่ง ดอกนี้ตาย เฮ้ยเหี้ยมึงเดินโอ้โหเรียบร้อยดันป้อมดิดันป้อม ดันป้อม หมาฮะ ลูกไม่ดันป้อมแล้วลูก มันตีช้าไปหน่อยวะ หมาแม่งเล่นอะไรของมันวะไม่มีความเป็นทีมเวิร์กเลย ยัง หมามึงมีทีมเวิร์กหน่อย ตุ๊ดไปไหนครับ อันนี้เลย หัวใจหน่อย ออกฟอร์เทนให้ saw เพราะกูดูทรงแล้ว หมาแม่งโคตร ไม่มีความเป็นโลมเลยครับ เขา เขาไปแย่งเขาเราก็ผิดอ่ะ ดูดู damage นั้นสิเธอดู damage นั้นสิ ต้องดูหลัง skill สองโคตรแรง อือหือ ตัดตามหนึ่งดอก เฮ้ยคุย โอ้โหฟาวเทนช่วยชีวิต ฟาวเทนช่วยชีวิตเอาเลยต้องบวกแล้วแหละ มึงฆ่ากูไม่ตายเว้ย โอ้โอ้นูโบร ถ้ากูโดนโกไม้ฆ่านี่จะฮามาก หมามันไม่มีสเต็ปในการล่อเลย ตีช้าเว้ยไม่ทันใจ skill สองแม่งแรงจริง ออกฟอร์เทนก่อนไหม โอ้มานามันหมดเร็วมากอะ หมดเร็วแบบเร็วเหี้ยเลย เอ้าโอ้ ดูครับดู ซี เอส หมากี่ตัวแล้ว สิบสี่เยี่ยม ไม่เป็นไร ชนะแล้ว ประมาทประมาท มิงโก้มันหัวร้อน ไม่ออกฟาวเทนสักหน่อย ถ้ามึงออกฟาวเทนสักอันอาจจะดีขึ้น อ่าจะบวกเขาจะบวกครับ ต้องบวกไม่บวกอ่ะ คือไม่บวกอ่ะ อ๋อเหี้ยเลยวะ มาซ่องไม่ขึ้นมาวะ เนี่ยหมาแม่งตุ๊ดด้วย กูตีผิดตัวเลยเหี้ยเอ้ย เล่นแบบนี้ไม่ชนะหรอก ถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้เลยไม่ชนะหรอก สองไม่ก็ ซี เอส สี่สองโคตรเหี้ย เหี้ยกูว่าเหี้ยหมา ไม่รู้เว้ย แม่งกูอาจจะเหี้ยเองก็ได้ ใจเย็นใจเย็นมึงสงบสติอารมณ์ชอบหัวร้อนกันมึงอย่าหัวร้อนปิงดิมึงหัวร้อนคนเดียวอย่าปิงใส่เพื่อน เนี่ยหมามันเข้าใจป่ะ คือมันมัน ไม่มีทีมเวิร์กไม่เข้าขา chemistry อะ chemistry โอ้ยรอกูด้วยอ้าวมีตัวเดียว กูก็นึกว่าแกงกันสามตัว มานาไม่หมดเร็วมาก มึงแย่งกูหมดเลยอ่ะ เออ แย่งกูหมดเลย แทนที่จะไปยืนซับซ้อนมาแย่งกูฟาร์มไอ้สัตว์ หัวร้อนแล้ว บวกดีรอเหี้ยอะไรล่ะ มันพลาด กูฟาวเส้นอันเดียวจบ ไป ต้องบวกต้องลุยต้องรุย ซิงโก้ไม่อยู่เราต้องซ่า กูว่านะ กูพลาดกูเดินพลาด ไม่พลาดด้วย โอ้หมาถ้ากูทำเมื่อกี้เกือบเกือบแล้ว อันติเกือบหลุดไปแล้ว คิดว่าหมาจะบวกไง เฮ้ยโอ้ยคุย มึงแย่งกูล้าจังเลยสัตว์ยี่สิบสามตัวแล้วเฮีย กูขอฟาร์มหน่อยเฮ้ยนะ ถ้าถ้าแบบสักห้าตัวนี้ไม่ว่านะยี่สิบกว่า ดีมากลูก บูสักคู่เหอะวะเอากดไม่ติด เฮ้ย เอาโอ้เหวอเลยกู มานาหมดมานาหมด มานาหมดอ่ะ เอ้ยโอ้ยกูไม่มีมานาไอ้สัส กูเอาแค่ตะกายตัวเดียวน่าจะอยู่มัด ข่วยมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี้ย เหี้ยมันดูมันดิดูมันเล่นดูมัน ดู ดีมาก ไอ้สัตว์ หมาหมานี่กดอันติวิ่งไปแล้วครับต่อครับ ยืนชักว่าว กูก็บวกไปดิเหี้ย หัวควยเฮ้ย แม่งเล่นเล่นแบบ ความเข้าขากันนี่ไม่มีเลย ไม่มีเลย มึงเหมือนแบบ สไตล์สามคนคนละสไตล์เลยกูก็บุก saw แม่งก็ยืนแทงแทงโอ้โหแล้วดูด กูกูฮาตรงมึงสู้ saw อีกตัวไม่ได้เลยยิงไม่เข้าเลยเว้ย เอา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  saw พลาด saw พลาด กูว่านะ กูว่าสกายนี่แหละพลาด อืมต้องบวกแล้วบวกแล้ว บวกบวกบวก saw ไปไหนลูก saw saw ไอ้เหี้ย saw ไอ้สัตว์ โอ้ยปล่อยให้เกมยื้อมาขนาดนี้ได้ไงเนี่ย คือ damage ช่วงต้นมันจะดีมากตัวเนี้ย อาศัย skill สอง ถ้าถ้ามึงแย่งจริงนะ คือแบบ damage ต้นแม่งแรงมากอะ damage skill สองอะแต่ skill หนึ่งโคตรเบา เบาแบบเหี้ยๆมึงไม่คิดจะ เอาเอาก็เอาน่าจะไหวน่าจะทัน ถ้าไม่ทันก็จบก็แพ้อะเออเหี้ย เนี่ยปล่อยหมาโคตรคุ้มไม่เป็นไรอาจจะได้ได้คาเค้งก็คุ้มอะ กูขอออกหัวใจอีกอันเถอะวะ นะ กูต้อง super tank อะ มาเพื่อลาด สองลูก อึบปะจะฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บบวกต่อจังหวะนี้แหละหมามึงเลิกมึงไม่ตุ๊ดแล้วหมาหมาลูกลูกกลายเป็นผู้ชายแล้ว บวกดิเฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยยังได้อยู่โอ้ยซอล skill สองว้าว อืออือ <laughs> โอ้โหป้อมนี่ยิงกระหน่ำ เรียบร้อยจบเกมฮะ คุณผู้ชม กูดีใจในสุดหมาก็เลิกตุ๊ดโอ้โห คือตอนประมาณสิบนาทีแรกนี่ผมนี่ไปแล้ว ที่อาจจะเอาป้อมมาป้อม เฮียมานากูหมดเว้ย อย่าเอาเพื่อนกูมึงอย่าเอาเพื่อนกู โอ้ย อีกดอกเดียวเออโอ้หมากัดได้ดีมากดอกสุดท้ายกูตีแล้วแม่งเกือบตาย หนีไปเราหนีไป โอ้ยมันเกิดทันว่ะเรา เราช้าเราช้า คิดว่านิ้วกูจะทันไหมอัดร้านออกมาไม่ค่อยได้ใช้เลย รีเฟกบล็อกไป อืม skill แมวไม่มีแบบกระโดดข้ามกำแพงแบบตัวอื่นมั้งเหรอวะ เฮ้ยนี่ ก็ยังถือว่าถือว่าผมว่ามันก็ ไม่อ่อนนะ มันมัน feel มันประมาณแบบออกไปแล้วก็ทำ damage อะเราจาก skill สองรอบเดียวเลยที่เหลือก็แทงครับ รอเพื่อน skill สองแล้วก็ ulti อะแทงให้เพื่อนจบแล้วหน้าที่ของแมว ดับเบิลยู พี อาศัย skill สองครับดู คือมันรู้สึกมันจะติดขีป่ะ เอ้าโอ้ สองลูก คือมันมันจะไปเอาป้อมแน่เลยกูก็ไม่ ไม่ได้ดูเว้ย ถ้าเป็นกูนี่กูบวกไปแล้วครับฝั่ง เฮ้ยแม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ มันมันเอาเหรอ ไม่เอาไม่เอา กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เปลืองเลยเนี่ย อืมเหี้ยเอ้ย ไม่คุ้มว่ะ ไอสัตว์แม่งยิงแรงชิบหายเลยซอล แล้วซอลไอเทมซอลฝั่งเรานี่ คือครึ่งกลางๆกูก็บอกมึงแล้วว่ากูจะออกไอ้นี่ คูซิโบไป แหมดูดูดูพี่หมาครับ after shock ก็มา จริงๆก็เอ็นก็ได้แล้ว ไม่รู้จะเล่นยื้ออะไร สองไม่ครึ่งครึ่งกลาง เนี่ยแล้วมันมันหมากู เอาหมาจะเอาไอ้นี่มินิไมล์ ก็ตามด้วย ขาแค่นเดาเลยเดาเลย ไม่มีตังค์ซื้ออินฟิวว่า คือกูไม่รู้ต้องฆ่าตัวไหนก่อนว่ะ แม่งสกายกับ saw แม่งก็น่ากลัวนิโก้แม่งก็ปล่อยไว้แม่งก็ตอดกูตาย ถือว่ามาแปลก ซอลูกไม่กันบ้านอ่ะ กูอยากได้ตังค์ซื้ออินฟิวว่า เฮ้ยมันมาแล้ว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  ไอ้เหี้ยคุยคุยคุย อื้อหือกูโดนกูโดนยิง ไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ย คุยแล้ว คุยแล้ว ถ้ามันวางสเกลแท็บไว้กูจบเลยนะเว้ย หนึ่ง เรียบร้อยจบครับ จบครับ ไม่มีทางแล้ว กูว่าซอซอมันออกไอเทมไม่ดีอะมันออกไอเทมโง่อะ มึงมามึงมา คุยมึงเนี่ยไอสัตว์เลย เอาแม่งดีเอาแม่งดี มึงเอามันดีไอ้เหี้ยเออ โอ้ คุย ทันทันมากกูว่าไม่ทัน กูยืนยันเลย ไม่ทัน นี่มันเบาไปอ่ะร้อยแปดสิบถ้าเราขายเราจะได้หนึ่งพันเจ็ดห้าซื้อ Heavy Steel อุ้ยไม่รู้เว้ย ไม่ทันผมว่าไม่ทัน เฮ้ยกดผิด เหี้ย อืม มาแปลกเว้ย อินฟิวอินฟิว บวกไปเลยเถอะ มันไม่มีทางอ่ะมันไม่มีทางถึงก่อน เนี่ยโอ้โห มึงต้องบุกแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมึงบุกดิวะมึงรอคุยเลย ถ้ามึงพลาดขาเส้นนะมึง ทันปะทันทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ กลับบ้านทำเหี้ยอะไรเรา กลับบ้านทำควยอะไร บวกดิ เย็ดแม่ ไอสัตว์มึงบวกยังไงก็ชนะ กูกดหมดอ่ะ เรียบร้อยเย้ เอ้ยโอ้โห เย้ โอ้โห เนี่ยจริงๆนะเว้ยถ้าซอลมึงออกเวพอนสดๆเลย มันจะไม่ไม่ไม่ยากขนาดนี้เว้ย โอ้ แต่มานั่งเหนื่อยมานั่งลุ้นกับไอ้ทีมที่มันไม่มีโลม ไม่มีโลมแท้ๆ ดูลิงโก้ครับไม่ได้ออกฟอลเทนสักอันเลยเสือกสู้ไม่ได้ จริงๆต้องเอา saw ก่อนนะ ดูดู saw เราไม่เป็นไรครับ <laughs> yes เกือบเกือบแตกแล้ว โอ้โหคลิปนี้อย่างลุ้นครับ เป็นแค่ casual ก็ลำบากแล้วดีแล้วไม่เอาไปลงแรงไอ้แมว ดับเบิลยู พี เนี่ย damage มันไม่ค่อยคงที่อ่ะได้แค่ช่วงช่วงแรกๆที่เขาไปบวกอ่ะ ก็ อันนี้จบแล้วโอ้โห โคตรลุ้นและทึกนาทีสุดท้ายไม่กล้าไม่กล้าเลื่อนหน้าจอกลับไปดูเลยตอนตอนกำลังตีเวนคริสตัลของอีกฝั่งเนี่ย ดูเดี๋ยว เล็กเท่ เก้าพันสี่กูคิดว่ากูตังเยอะสุดในเกมแล้วนะก็วันนี้จบแล้วครับ ลุ้นระทึกจริงๆแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย vainglory เย้